ช่วงนี้กินแต่ปลาส้มปลาแซลมอน อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลากะสิพาไปตำปลาแซลมอนอีกแล้วจ้า วันนี้ก็ฟินฟินฉ่ำๆ เหมือนเดิมจุกๆ เลยจ้า พิกัดร้านเนาะจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพาไปกินโอชิเน สาขามหาสารคามเด้อจ้า ร้านเพิ่นสิอยู่ตรงข้ามกับเสริมไทยคอมเพล็กซ์เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ราคาก็จะมีให้เลือกหลากหลาย มีตั้งแต่ 350 500 บวกๆ แล้วก็ 590 กับ 790 จ้ะ บ่รวมแวตเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวปลากินเป็นบุฟเฟ่ต์หัวละ 590 นะจ๊ะ วันนี้ก็มาพร้อมกับลุงลุงจ้า มากับลุงลุงกับป้าป้าจริงๆ เนาะจ้ะ <laughs> สาวปลาก็กินดูฮ้ายดูหืนอีหลีล่ะ พี่ๆ เอฟซีก็เลยสิเบื่อกันเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ฟีลวันนี้ก็คือป้าป้าอยากกินจ้า เอาป้าป้าอยากกินก็ไป ไป เว้าแล้วก็ไปจ้า ไปกับลุงลุงจ้า <laughs> พอดีว่าลุงลุงมาหาอยู่สารคามเนาะจ้ะ เอ้ย ได้มากินสาขามหาสารคามก็ฉ่ำๆ ไม่แพ้ที่ไหนเลยจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้สั่งไป 80 ชิ้นจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> คือแบบบ่กล้าสั่งหลายเนาะจ้ะ มากันแค่สามคนเนาะจ้ะ <laughs> แล้วก็ป้ากับลุง ลุงคือแบบเพิ่งพาอาศัยบ่ได้เลย ถ้าอิ่มมา เปียโนยังเพิ่งพาอาศัยได้กว่าลุงลุงกับป้าป้าเลย <laughs> เว้าเล่นเด้อจ้า <laughs> พี่น้อง สาวปลาก็เว้านัวหัวม่วนไป โอ้ เว้านัวหัวม่วนไปซั่นละจ้ะพี่น้องจ้า มา คำแรกแหกหมาน สาวปลาก็กินเป็นแซลมอนเส้นนะจ๊ะ พี่เชฟก็น่ารักน่ารักนะจ๊ะ สาวปลาขอแซลมอนเส้นไปห้าจ้ะ พี่เชฟจัดมาให้เจ็ดเลยจ้ะ ฉ่ำไม่ไหว สาวปลากินคนเดียวจ้ะ <laughs> ป้าป้ากับลุงลุงว่า เอ้า แบบเส้นไปไสคือบ่ได้กินว่าซั่น เบิดละจ้า สาวปลา <laughs> ตำเส้นแล้วก็ตำต่อนตั๊วบัดนี้ ภาพสามภาพสี่ไปแล้วตั๊วพี่น้อง ป๊าด คือแซลมอนสดสดฉ่ำฉ่ำจริงๆ จ้ะ นำมันหัวไชเท้าลงไปตามหลังจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งสาวปลากินจนว่าเบิดเคิ่งหนึ่ง ป้าป้ากับลุงยังพากันหยิบเล่นอยู่จ้ะ หลักฐานเห็นอยู่ตามตาเด้อลุงเด้อ เนี่ย ลุงบอกว่า อู้ ลุงกินไปเยอะแล้ว ว่าซั่นว่า เนี่ย เฮาก็สิเห็นหยิบ ป้าป้าก็สิไปจักสามชิ้นนี่ล่ะ เบิ่งทรงคือน่ะ อุ้ย ตาหน่ายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คือคุยกันแล้วก่อนสั่งเนาะ ลุงสิเอาเท่าใด ลุงบอกว่าลุงสิกิน 20 ชิ้น ป้า 20 ว่าซั่นว่าพี่น้อง สาวปลาก็เลยว่า เอ้า สาวปลา 40 ชิ้นผู้เดียวก็ได้ สาวปลาว่าจั่งซี้ จัดไปฉ่ำๆ จ้ะพี่น้อง เอาไปเอามาคือจั่งเจ้าของสิได้กินผู้เดียวเบิดนี่ล่ะจ้า โอ้ย ตาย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  พี่น้องตาย <laughs> เบิ่งตั้งแต่ฮอยหยิบติล่ะพี่น้อง ว่าไผกินแหน่บ่กินนะ ลุงเพิ่นบอกว่าหลักฐานมีในคลิป สิเห็นว่าลุงหยิบไปเท่าใด แม่นอีหลี มานับเบิ่งลุงสิหยิบไปประมาณจักห้าจักหกนี่ล่ะ พี่น้องซอยข่อยแน่ ตอนนี้สาวปลาก็เริ่มสิ 50 แล้วเด้จ้ะ คือ 50 เปอร์เซ็นต์ เริ่มมาเคิ่งท้องอั่งแหน่จักหน่อยแล้วจ้ะพี่น้อง 50 แล้วก็ยังยัดเทื่อละสามได้อยู่จ้ะ เอาสู้ต่อไป เกิดมาเป็นสาวปลาเป็นหยังสิบ่สู้ สู้อย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ้า เพื่อของฟรีมีหรือจะพลาดเนาะจ้ะ ท้องแตกดีกว่าของเหลือเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งตอนนี้ป้าๆ กับลุงๆ ก็เริ่มแล้ว เริ่มแนมเบิ่งหน้ากันแล้วจ้ะ <laughs> นั่งแนมเบิ่งหน้ากันละจ้า สาวปลาว่าเอาแม่ เอาแม่ เอายังไง ป้าๆ ไปเยอะแล้ว ลุงๆ ก็เลยบอกว่า ลุงไปละ 20 20 อยู่ไสพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่หลักฐาน ว่าเอิ้นเบิ่งซอยสาวปลาเนี่ย ลุงบอกว่าลุงเอาไป 20 พะนะพี่น้อง <laughs> คือเริ่มเสียนี่กันแล้วพี่น้องจ้า <laughs> หาลางคน FC เพิ่นก็สิคันแข้วเนาะ เฮ้ย สูไป สูสิไปเถียงกันกินปานนั้น สูสิไปเฮ็ดหยัง เอา มันก็เป็นสีสันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เถียงกันกินจังซี่ล่ะ <laughs> อันนี้ก็คือลุงๆ สั่งมาหรือป้าๆ บุก็บ่ฮู้นี่ สาวปลามากินแซ่บว่าซั่น แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บกว่าแบบซาซิมิอีกเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลี แต่ว่าผิดแต่ว่ากินหลายบ่ได้ เลี่ยนจ้ะ อันนี้ก็เริ่มนับแล้วเด้อจ้า เริ่มนับแบ่งกันแล้วจ้า นี่ สาวปลาบอกให้ป้าๆ กับลุงๆ หยิบจ้ะพี่น้องจ้า สาวปลาก็หยิบไปห้าหกตอน เจ็ดตอนมั้ง เออ เจ็ดตอน สาวปลานับอยู่จ้ะ นี่ลุงกับป้าไม่หยิบ สาวปลาหยิบให้เองจ้า เป็นไดจ้า <laughs> หยิบไปก็เจ้าของกินคือเก่าพี่น้อง หยังคือว่าเจ้าของกินแม่นบ่ เจ้าของเคลียร์ของเจ้าของแล้วเรียบร้อยน่ะพี่น้อง ก็ได้ไปซอยลุงกับป้าอยู่จาน เพราะว่ามันไม่หมดเนาะ แต่ปานนั้นก็บ่เบิดปานใดอยู่ เหลืออยู่ประมาณสองสามชิ้นที่ชิ้นยำนั่นนะจ้ะ ก็เหลืออยู่คาจานอยู่ ก็เป็นตาอยากอายพี่พนักงาน ต้องขอโทษขออภัยเจ้าของร้านนำเด้อจ้ะ คือมื้อนี้ก็เกือบตายอีหลีจ้ะ เกือบหลับแต่กลับมาได้จ้ะ อันนี้คือเริ่มเลี่ยนแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่ FC ว่ากินจังใดจังบ่เลี่ยน เลี่ยนคือกันจ้ะพี่น้อง อันนี้สาวปลาก็เริ่มเลี่ยนแล้วจ้ะ แต่สาวปลาก็สู้ตายหากินแนวอื่นแก้เลี่ยนไปจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คือลุงๆ ยังรันอาหารไม่หยุดจ้ะ ป๊าด ลุงๆ จังใดสั่งหมูสั่งหมามาเทื่อละสามละสี่ละห้าพู้น พี่น้อง ของยังเต็มจานโต๊ะ จานนี่ก็คือป้าๆ กับลุงๆ ยังเหมือนเดิม สาวปลาก็ได้กลับไปซอยคือเก่าจ้ะพี่น้อง เอา สาวปลาถ่ายบรรยากาศร้านสู่พี่ต้อนน้องเบิ่ง คลาสสิกมาก สาวปลาละมักแบบ อันนี้คือร้านเพิ่นสิปิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ โต๊ะสุดท้ายคือเก่า สู้ดันตายไปจ้ะพี่น้อง เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อน ฝากแชร์แหน่เด้อจ้า